เอาละนักเรียนก็จะเห็นคำร้องเนื้อร้องของเพลง โดยจะต้องใช้ทำนองเพลงเต้ยโขง มันจะมีตัวหนังสือให้เราเห็นในหน้าจอตอนนี้ก็คือ ขอกล่าวคำสุขสวัสดีด้วยมิตรไมตรีเพื่อนนักเรียนสะทอง มากมายมิตรสหายปรองดอง เราคือพี่น้องวัดสะทองครองใจ มาเรียนม่วนหลายใกล้ไกลเชิญมา แล้วในลำดับต่อไปเราก็จะต้องฝึกร้องตามคุณครู ทีละหนึ่งวรรคหนึ่งประโยคอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเรามาตามกันเนาะเอาสั้นๆ ง่ายๆก่อนนะลูกนะ และให้นักเรียนร้องตามคุณครู ครั้งละหนึ่งวรรคหนึ่งประโยค และคุณครูก็จะเว้นให้นักเรียนได้ฝึกตามคุณครูอ่ะนักเรียนร้องตามคุณครูทีละหนึ่งวรรคนะหนึ่งประโยคนะ ทีนี้คุณครูก็จะเลือกเอาระดับเสียงที่นักเรียนหญิงและชายสามารถร้องร่วมกันได้ คือประมาณว่าเป็นระดับเสียงที่กลางๆ สามารถร้องได้ทั้งหญิงและชาย ห้ามบูลลี่ว่าคุณครูเป็นเสียงเป็ดนะ เพราะว่าคุณครูเลือกเอาระดับเสียงนี้เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนนั่นเอง นักเรียนร้องตามทีละหนึ่งวรรคนะอ่ะเริ่มเลยนะ ขอกล่าวคำสุขสวัสดี ด้วยมิตรไมตรีเพื่อนนักเรียนสาทอง มากมายมิตรสหายปรองดอง เราคือพี่น้องวัดสะทองครองใจ มาเรียนม่วนหลายใกล้ไกลเชิญมา โรงเรียนนี้นะ โรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง <coughs> บูลลี่เหรอ บูลลี่เหรอนี่คุณครูเสียงไม่เพราะก็ต้องทำใจแล้วนะ แต่ว่าคุณครูร้องถูกต้องตามตัวโน้ตก็แล้วกัน เอาอย่างนี้นะ นักเรียนถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้เอานิ้วมือจิ้มแล้วก็ลากไปดูที่คุณครูร้องเมื่อสักครู่นี้ทีละหนึ่งวรรคหนึ่งประโยค เมื่อคล่องแล้วก็เข้าสู่เพลงที่เต็มเพลงเลย โอเคอ่ะมาดูเต็มเพลงกัน ขอกล่าวคำสุขสวัสดีด้วยมิตรไมตรีเพื่อนนักเรียนสาทอง ขอกล่าวคำสุขสวัสดีด้วยมิตรไมตรีเพื่อนนักเรียนสาทอง มากมายมิตรสหายปรองดอง เราคือพี่น้องวัดสะทองครองใจ มาเรียนม่วนหลายใกล้ไกลเชิญมา โรงเรียนนี้นะ โรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง <laughs> ฮิวอย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่ เออ คนเราก็แก่แล้วมันเสียงได้แค่นี้ก็ดีถมเถ อือฮึนักเรียนสามารถร้องได้แล้วก็อย่าลืมอัดคลิปส่งคุณครูด้วยล่ะ คลิปสั้นๆ น่ารักน่ารักร้องตามสไตล์ของเราแต่ต้องถูกต้องตามรูปแบบของเพลง นั่นก็คือทำนองเพลงเต้ยโขงนั่นเอง อย่าลืมส่งคลิปให้คุณครูประทับใจนะ